และตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศที่ดีที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือ Morgan city วันนี้ผมจะพามาทำงานที่ได้เงินเยอะและเร็วที่สุดในประเทศ ผมจัดอันดับให้เป็นสามงาน มาดูงานที่สามกันก่อนเลย และนี่คืองานขุดเหมือง เป็นงานที่ดีมาก ถึงคุณจะเห็นราคาในตลาดน้ำมันไม่เท่าไหร่ แต่คุณลองมาดูที่ร้านค้า เอ เอช ราคาแร่เหล็กพุ่งถึง แปดพัน บาทต่อก้อน และแร่อื่นก็แพงกว่าในตลาดเช่นกัน ผ่านงานที่สามมาแล้วมาดูอันดับที่สองกันต่อ และงานนี้คืองานขุดแร่อวกาศ ที่คุณต้องมีชุดอวกาศและหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป หรือหน้าจุดปล่อยกระสวย เหตุผลที่งานนี้อยู่อันดับที่สองก็คือราคาแร่ที่แพง และขุดง่ายไม่เสียเวลาเหมือนกับการขุดเหมือง แนะนำให้เวลาขึ้นมาบนอวกาศให้พกกระเป๋าพยาบาลติดตัวมาด้วย เวลาที่เรากระโดดเราอาจจะตัวลอยและตกไปกระแทกทำให้เราเสียเลือดได้ และนี่แหละครับคืองานขุดแร่อวกาศ ถ้าคุณคิดว่าราคาของแร่อวกาศแพงแล้ว ยังมีงานนี้ที่แพงกว่า และนี่คืองานร่อนแร่ใต้ทะเล งานที่จะพาคุณเป็นมหาเศรษฐี เพราะงานนี้เหมือนงานอวกาศทุกประการ แต่ราคาแร่นั้นแพงกว่า ขอแค่คุณมีชุดต้านแรงดัน คุณก็สามารถมาขุดได้เลย และคุณไม่จำเป็นต้องพกกระเป๋าพยาบาลมาเลย เพราะงานนี้จะทำให้คุณมีแต่ได้กับได้ และนี่คืองานร่อนแร่ใต้ทะเล